คลิปนี้นะคะทันจะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการออมทองนะคะว่าออมทองคืออะไรนะคะเราสามารถออมได้ที่ไหนบ้างนะคะและเขาคิดเงินให้กับเรายังไงเวลาเราออมแต่ละครั้งนะคะรวมถึงข้อดีและก็ข้อจำกัดนะคะใครที่งบน้อยนะกำลังมองหาการสะสมทองคำนะคะเริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะเรามาพูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับออมทองโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามานะคะสนใจอยากจะเริ่มออมทองนะจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะวันนี้ทันจะสรุปให้ครบนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะคะหรือว่าใครที่ยังไม่เข้าใจนะลองฟังคลิปนี้ให้จบนะคะก่อนที่จะไปฟังกันนะใครที่ชื่นชอบให้ทันออกมาสรุปเนื้อหาแบบนี้นะคะสลับสลับกันไปนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนต่างๆนะคะขอไลค์หน่อยนะเป็นกำลังใจให้ทันนะคะกดไลค์ที่ใต้โพสต์นะแล้วก็ติดตามนะคะช่อง Than Money Trick เอาไว้นะคะเป็นเพื่อนกันไว้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักคำว่าออมทองกันก่อนนะคะว่าการออมทองเนี่ยคืออะไรค่ะการออมทองนะคะก็คือการซื้อทองสะสมนะคะโดยเราเนี่ยจะได้ราคาทองณปัจจุบันนะตอนที่เราเข้าไปออมนะคะหรือว่าเราเนี่ยเข้าไปซื้อนะคะเป็นเหมือนกับการทยอยซื้อนะคะการออมทองนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีเงินเริ่มต้นน้อยนะคะยังไม่มีเงินก้อนนะคะแต่อยากจะเริ่มสะสมนะคะทีละเล็กทีละน้อยพอออมไปจนครบกำหนดนะคะแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีกำหนดว่าครบเท่านี้เท่านั้นนะคะสามารถรับเป็นทองคำจริงๆได้นะคะออมทองเนี่ยจะไม่เหมือนกับการเก็บเงินนะคะแล้วก็ไว้รอซื้อทองทีเดียวนะอันนั้นคือถ้าสมมุติเราเก็บเงินตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อจะไปซื้อ1บาทในอนาคตเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่า1บาทในอนาคตราคาจะขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าการออมทองเนี่ยออมวันไหนเราก็ได้ราคาทองณปัจจุบันวันนั้นเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดวันนี้นะคะทองกำลังลงนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทองคำเริ่มลงและราคาถูกนะคะแต่เราเนี่ยยังมีเงินแบบไม่ครบ1บาทไม่ครบ1สลึงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็สามารถทยอยซื้อเท่าที่เงินเรามีไว้ก่อนนะคะเป็นเหมือนการทยอยสะสมนะคะหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือแบ่งซื้อด้วยเงินน้อยนะคะแบ่งซื้อด้วยเงินน้อยการทำแบบนี้เราจะไปทำที่ร้านทองไม่ได้ถูกไหมคะแต่เราก็จะออมผ่านแอปพลิเคชันนะคะหรือเว็บไซต์อะไรแบบนี้ต่างๆนะคะเดี๋ยวท่านจะมีวิธีคิดมาฝากนะคะว่าการออมทองเนี่ยเขาคิดให้เราแบบไหนนะคะออมทองเราสามารถออมได้ทุกวันนะคะทุกเดือนหรือออมเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการนะคะไม่จำเป็นจะต้องซื้อต่อเนื่องนะคะอันนี้คือแล้วแต่เราเลยนะคะแต่ที่เขานิยมกันก็คือเวลาทองราคาตกนะคะอยากได้ต้นทุนถูกก็จะซื้อมากหน่อยนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยจะทยอยออมเป็นคล้ายๆเหมือนกับการเก็บเงินนะคะแต่เปลี่ยนจากเก็บเงินเป็นเก็บทองแทนนะคะทยอยซื้อทุกเดือนนะคะเดือนละนิดเดือนละหน่อยนะคะเพื่อถัวเฉลี่ยต้นทุนนะตรงนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ และต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการออมทองเนี่ยเขาคิดคำนวณแบบไหนยังไงนะคะหลายคนยังสับสนอยู่นะคะเดี๋ยวท่านอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะเนื่องจากการออมทองเนี่ยถือว่าเป็นการทยอยซื้อทองถูกไหมคะต่อให้เราจะออมทองด้วยเงินที่เท่าๆกันทุกเดือนนะยกตัวอย่างเดือนละพันเดือนละพันเดือนละพันแต่ทุกๆเดือนเนี่ยเราก็จะได้ทองที่มูลค่าหรือว่าน้ำหนักเนี่ยไม่เท่ากันถูกไหมคะเพราะว่าทองเนี่ยจะมีราคาที่เปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะการออมทองเนี่ยเขาก็จะคิดจากราคาทองคำณตอนที่เราออมนะคะเป็นราคาตลาดหรือว่าราคาขายเนี่ยว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะหารตกออกมาแล้วนะคะจะเหลือกี่กรัมที่เราจะเอาเข้ามาสะสมนะคะการคิดคำนวณก็คิดง่ายๆแบบนี้นะคะทอง1บาทเนี่ยจะตีเป็นกรัมนะคะก็จะเท่ากับ 15.244 กรัมนะคะเวลาออมเนี่ยเขาจะนิยมเรียกกันเป็นกรัมนะคะและการออมทองที่เขาพูดกันเนี่ยก็จะเป็นการออมทองแท่งนะคะที่บริสุทธิ์ 96.5% นะคะใครที่ยังสงสัยว่า 96.5 กับ 99.99 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวดูคลิปนี้นะจบคลิปนี้ก่อนแล้วก็มาต่อคลิปนี้นะคะที่คลิปที่ทันไปซื้อทองเนี่ยอันนี้เดี๋ยวท่านอธิบายเอาไว้นะคะและพอเราจะออมนะคะยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติเนี่ยเพื่อนๆจะออม 1,000 บาทนะคะเราก็เอาจำนวนเงินที่เราจะออมนะคะคูณด้วยจำนวนกรัมเมื่อกี้นะคะก็คือคูณด้วย 15.244 กรัมนะคะแล้วก็หารด้วยราคาขายณปัจจุบันนะคะของราคาทองคำ1บาทนะอันนี้ท่านยกตัวอย่างนะคะสมมุตินะว่าวันนี้นะคะราคาทองแท่งเนี่ยขายออกที่บาทละ 25,000 บาทนะคะคิดกลมๆนะถ้าเราเนี่ยอยากจะออมสัก 1,000 นะคะเราจะได้เท่าไหร่นะคะเราก็เอา 1,000 นะคะคูณ 15.244 นะคะแล้วก็หารด้วยราคาทองณวันนี้ณตอนนี้นะคะสมมุติเป็น 25,000 นะก็หารไปเลย 25,000 นะคะตกมาแล้วเงิน 1,000 ถ้าเทียบกับราคาทอง 25,000 เพื่อนๆก็จะออมทองนะคะได้ทั้งหมดเนี่ยหนัก 0.60 กรัมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะที่ท่านบอกว่าถ้าเราเนี่ยเข้าออมทุกเดือนเดือนละพันเนี่ย จำนวนกรัมที่เราได้รับเนี่ยจะไม่เท่ากันถูกไหมคะเพราะว่าถ้าบางช่วงราคาทองลงนะคะจำนวนกรัมเราก็จะได้มากขึ้นนะคะบางช่วงที่เราออมราคาทองสูงต่อเงิน 1,000 จำนวนกรัมก็จะลดน้อยถอยลงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะบางเจ้านะเวลาเราออมนะคะเราสามารถเบิกเป็นทองแท่งออกมาได้นะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องออมให้ถึงขั้นต่ำว่ากี่กรัมถึงจะเบิกมาได้นะเดี๋ยวท่านจะมี checklist ให้ข้างหลังนะคะวันนี้เช็คมาให้5เจ้านะคะว่าเราจะต้องเบิกได้เนี่ยขั้นต่ำเท่าไหร่นะคะถึงจะนำไปแลกทองคำจริงได้นะคะและเวลาเพื่อนๆเนี่ยจะเบิกเป็นทองคำจริงนะคะเช่นถ้าใครออมครบ1บาทนะคะสมมุติจะต้องการเบิกทองแท่ง1บาทจะเสียค่าบล็อกไหมนะคะอันนี้ก็จะต้องอยู่กับว่าเราเนี่ยออมกับเจ้าไหนนะคะบางเจ้าเนี่ยทองแท่ง1บาทออกมาอาจจะเสียค่าบล็อกประมาณ 150 ถึง 200 นะคะแต่บางเจ้าเขาก็อาจจะมีโปรโมชั่นนะเช่นถ้าเราสะสมครบ5บาทนะคะแล้วเบิกออกมาเป็นทองแท่ง5บาทเลยทองคำแท่ง5บาทเนี่ยไม่เสียค่าบล็อกอะไรแบบนี้นะคะเราก็จะต้องเข้าไปดูเจาะไปใน รายละเอียดของแต่ละเจ้าที่เราออม แต่ละร้านทองที่เราออมนะคะ ว่ามีเงื่อนไขอะไรยังไงค่ะ เดี๋ยวทันนะคะจะขอสรุปนะข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดนะคะ สั้นๆเกี่ยวกับการออมทองนะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเหมาะกับเราไหมนะคะ ข้อดีข้อแรกก็คือใช้เงินตั้งต้นน้อยนะคะ เหมือนที่บอกไปว่าถ้าเรามีเงิน 1,000 มีเงิน 2,000 บางทีเราเข้าไปที่ร้านทองเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถซื้อทองได้ที่ออกมาเป็นเส้นหรือเป็นทองรูปพรรณอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าการออมทองเนี่ยก็สามารถเริ่มได้นะคะ บางคนมีหลักร้อยก็สามารถเริ่มสะสมไปเรื่อยๆได้นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีเงินตั้งต้นน้อยนะคะ แล้วก็อยากจะทยอยสะสมนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือความสะดวกสบายนะ อันนี้ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปที่หน้าร้านทองนะคะ บางทีเราจะซื้อทองแต่ว่าเราไปรอที่ร้านทองแล้วบางทีคนเยอะๆถูกไหมคะ พอถึงคิวเราอย่างเงี้ยราคาทองจากเท่านี้ปรับขึ้นหรือว่าปรับลงแบบนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราออมทองเนี่ยเราก็จะออมผ่านเว็บไซต์ของร้านทองนะคะ หรือแอปพลิเคชัน เราก็จะสามารถดูได้แบบเรียลไทม์เลยว่าโอเคนะ เราพอใจตรงนี้เราก็กดออมได้ค่ะ ข้อดีข้อที่3นะคะ การออมทองเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะทำเป็นในรูปแบบ DCA นะคะ คล้ายๆกับกองทุนนั่นแหละ ก็คือยกตัวอย่างว่าออมทองเดือนละ 2,000 นะคะ แล้วก็ออมไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ย การทยอยสะสมหรือว่าออมแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ต้นทุนที่สูงจนเกินไปนะ เพราะว่าแต่ละเดือนที่เราซื้อนะคะ บางเดือนอาจจะทองราคาสูง บางเดือนอาจจะราคาลดลงมา มันเป็นการถัวเฉลี่ยต้นทุนนะคะ อันนี้ก็จะลดความเสี่ยงทำให้เวลาถัวเฉลี่ยต้นทุนหรือว่า dollar cost average เนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนของสินทรัพย์เนี่ยไม่สูงจนเกินไปนะคะ เนื่องจากบางคนถ้าซื้อเป็นก้อนใหญ่เนี่ยเราจับจังหวะไม่ถูกถูกไหมคะ เราเข้าไปซื้อปุ๊บกลายเป็นว่าบางคนบอกติดดอยนะคะ ซื้อในราคาที่สูงมากๆอย่างเงี้ย แต่ว่าการ dollar cost average เนี่ยจะช่วยเฉลี่ยต้นทุนของเพื่อนๆได้ค่ะ และต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อจำกัดนะคะของการออมทองกันบ้างนะ ข้อจำกัดแรกนะคะ ก็คือเวลาเราออมทองเนี่ยเราก็จะไม่มีกระแสเงินสดนะคะ อันนี้ก็จะต้องดูดีๆนะ ให้เป็นเงินเย็นที่เข้าไปออมนะคะ กระแสเงินสดนะคะ ก็คือการออมทองเนี่ยไม่ใช่การออมเงินนะคะ ออมทองก็จะไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ออมทองก็จะไม่มีเงินปันผลนะคะ แต่ว่าการออมทองเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เนี่ยเราจะได้จาก capital gain อย่างเดียวนะคะ หรือว่าได้กำไรจากส่วนต่างราคาเท่านั้นนายกตัวอย่างซื้อทองนะคะ ออมทองต้นทุนเฉลี่ยนะคะ บาทหนึ่ง 24,000 บาทนะคะ แล้วตอนนี้ราคาตลาด 1 บาทเป็น 25,000 นายกตัวอย่างเราขายออกอันเนี้ยเขาเรียกว่ากำไรจากส่วนต่างราคานะคะ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อตอนเราขายออกไปแล้วเท่านั้นนะคะ ข้อจำกัดข้อที่2นะคะ ก็เป็นในเรื่องเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมนะ อันนี้เพื่อนๆก็จะต้องไปดูนะคะ แต่ละเจ้า บางเจ้าก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ บางเจ้าอาจจะคิด 1% นะคะของราคา ซื้อขายนะคะหรือว่าบางเจ้าเนี่ยเราออมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยไปจ่ายการออมนะคะเหมือนไปจ่ายเงินผ่านธนาคารอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการหัก10 บาท20 บาทอะไรอย่างนี้นะคะตรงนี้จะต้องดูว่ามีค่าธรรมเนียมไหมนะคะและข้อจำกัดข้อที่3ก็คือนะคะเรื่องของความน่าเชื่อถือนะเนื่องจากว่าเราออมทองนะคะเงินเนี่ยไปอยู่กับเขาก่อนที่ทองจะมาถึงเรานะคะไม่ว่าจะออมกับแอปพลิเคชันนะคะออมกับร้านทองเราก็จะต้องดูให้ร้านนั้นนะคะหรือว่าแอปพลิเคชันนั้นๆเนี่ยดูน่าเชื่อถือนะคะไปดูหน่อยซิว่าเปิดมากี่ปีนะคะมีประวัติเสียไหมนะคะลองดูลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะว่ากว่าเราจะเอาเงินเข้าไปเนี่ยเราก็จะต้องเอาให้ชัวร์นะไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บยังไม่ได้ทองแต่ว่าร้านปิดไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะอันนี้จะต้องเช็คให้ชัวร์นะคะแล้วก็ดูให้ดีค่ะและต่อมานะคะคำถามสุดฮิตนะคะถ้าเราเนี่ยเริ่มสนใจแล้วฟังดูรู้สึกว่าการออมทองเนี่ยน่าจะเหมาะกับเรานะคะทยอยไปเรื่อยๆแล้วเราจะเลือกออมกับเจ้าไหนดีนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าในท้องตลาดเนี่ยมีให้ออมมากมายหลายเจ้านะคะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะคะหรือว่าร้านทองที่มีหน้าร้านจริงๆอันนี้ก็มีนะคะข้อมูลวันนี้ที่ทันทำสรุปมาให้เนี่ยทันเนี่ยไปดูจากกลุ่มนะคะเพื่อนออมเงินและลงทุน by Than Money Trick ที่มีคนออมจริงๆเบิกได้ทองจริงๆนะคะทันก็มาดูว่าโอเคมีร้านนี้ร้านนี้แล้วก็สรุปมาให้เพื่อนๆดูแบบคร่าวๆนะคะอันนี้ก็คือไม่ได้ชี้ชวนนะเป็นการสรุปมาให้ดูมีทั้งหมด5เจ้านะคะว่าแต่ละที่เนี่ยเริ่มออมขั้นต่ำเท่าไหร่นะคะและถ้าเพื่อนๆฟังดูแล้วที่ไหนที่เพื่อนๆสนใจเนี่ยก็กดลิงก์นะคะท่านจะใส่ลิงก์เอาไว้แยกไว้เลยว่าร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้นะคะแล้วก็ไปศึกษากันก่อนไปอ่านเงื่อนไขให้ละเอียดนะคะก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะอันนี้เป็นเพียงแค่การสรุปข้อมูลมาฝากกันเฉยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะก็จะมีทั้งหมด5ร้านนะคะก็จะมีฮั่วเซ่งเฮงนะคะแม่ทองสุกนะคะออสซิลิสนะคะ ylg นะแล้วก็ hellogold นะคะอันนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ฮั่วเซ่งเฮงก่อนนะคะฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยจะเริ่มออมนะคะได้ขั้นต่ำก็คือ 1,000 บาทนะคะวิธีการออมเนี่ยเขาก็จะออมผ่านแอปพลิเคชันของเขานะคะในเว็บไซต์ก็มีนะคะรวมถึงใน LINE Official Line อะไรของเขาก็สามารถทำได้นะคะขั้นต่ำที่จะสามารถรับเป็นทองจริงได้นะก็คือ1สลึงนะคะ1สลึงอันนี้ก็จะมากกว่า1กรัมนะเพราะว่า1บาทเนี่ยมี4สลึงถูกไหมคะและ1บาทมี 15.244 กรัมนะคะคำว่า1สลึงก็น่าจะประมาณ3กรัมกว่าๆนะคะอันนี้ก็สามารถรับเป็นทองจริงได้นะคะแล้วก็วิธีรับทองเนี่ยสามารถรับได้ด้วยตัวเองนะคะที่หน้าร้านที่ร่วมรายการของเขานะคะหรือว่าจะให้จัดส่งอันนี้ก็สามารถทำได้นะคะและต่อมานะคะที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันนะคะก็คือร้านทองของแม่ทองสุกนะคะแม่ทองสุกอันนี้ก็สามารถเริ่มออมได้ที่จำนวนเงินที่น้อยกว่านั้นนะคะก็คือ150 บาทก็สามารถออมได้นะคะวิธีการออมก็คือออมผ่านแอปพลิเคชันนะคะขั้นต่ำที่จะรับเป็นทองแท่งรับเป็นทองคำได้อะไรแบบนี้นะคะก็คือ1กรัมนะคะวิธีรับทองก็คือสามารถรับได้ด้วยตัวเองนะคะที่หน้าร้านนะหรือว่า จะให้เขาจัดส่งมาก็สามารถทำได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ ออสสิริส นะคะ ออสสิริส อันนี้ก็ค่อนข้างจะฮิตนะคะ ในกลุ่มนักออมทองต่างๆนะคะ ขั้นต่ำก็คือ 1,000 บาทนะคะ ออมผ่านแอปพลิเคชันนะคะ 1 กรัมก็สามารถรับเป็นทองจริงได้นะคะ จะรับด้วยตนเองนะ หรือว่าจะให้จัดส่งก็ได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 1 กรัมนะคะ และต่อมานะคะก็คือ ylg นะคะ ylg อันนี้ก็เริ่มออมที่ขั้นต่ำ100นะคะ 100 บาทก็ออมได้เลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้ถ้าใครมีเงิน 100 ไม่อยากจะเก็บเป็นเงิน อยากจะเก็บเป็นทองก็อันนี้เลยนะคะ แอปพลิเคชันนี้สามารถทำได้นะคะ รับทองจริง 1 กรัมนะคะ แต่ว่าจะเป็นการจัดส่งนะคะ และสุดท้ายนะคะที่ท่านเห็นหลายๆคนก็เริ่มจะมาออมนะคะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันอันนี้นะคะ คือ hellogold นะคะ hellogold อันนี้ก็เริ่มออมได้ขั้นต่ำ10 บาทนะคะ ออมผ่านแอปพลิเคชันนะคะ สามารถรับเป็นทองจริง 1 กรัมเหมือนกันนะคะ โดยการจัดส่งนะคะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆดูแล้วนะคะ สนใจจะไปเปิดที่ไหน เดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์นะคะ รายละเอียดแต่ละที่ให้ด้านล่างนะคะ รวมถึงที่ที่ไม่ได้พูดถึงนะคะ ไม่ได้พูดถึงจริงๆก็มีอีกหลายที่ เพื่อนๆก็ลองดูความน่าเชื่อถือนะคะ ลองอ่านดูในเว็บไซต์ดูเงื่อนไขต่างๆนะคะ ว่าอะไรเหมาะกับเรานะคะ แล้วก็ค่อยเริ่มต้นลงทุนนะคะ จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ มาสรุปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการออมทองนะคะ ใครฟังแล้วเข้าใจนะ พิมพ์เข้าใจบอกกันหน่อยนะคะ ส่วนใครที่เริ่มออมอยู่แล้วนะ เพื่อนๆแชร์กันหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้เราออมกันอยู่ที่ร้านไหนแอปพลิเคชันไหนนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะคิดอยากจะออมเนี่ยผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นว่าอ๋อโอเคออมที่นี่นะอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนเราแชร์กันคุยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนนะคะ การที่เราไปออมเนี่ยขอให้เป็นเงินเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยออมปุ๊บเราต้องการอยากใช้ แต่ว่าถ้าทองกำลังราคาตกนะคะ เราขาดทุนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากขายนะคะ แต่ไม่นับกำไรนะ ถ้าเป็นกำไรเนี่ยมันจะรู้สึกอุ่นใจนะคะ รู้สึกว่าโอเค ไม่ต้องคิดหนักอย่างน้อยๆฉันก็ได้กำไรก็บวกอยู่นะคะ จะขายไม่ขายก็อีกเรื่องนึง แต่ว่าความเครียดเนี่ยมันจะมาตอนที่มันขาดทุนนะคะ ก็คิดแบบนี้ว่าทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เติบโตนะคะ ตามที่ดูในอดีตเนี่ยก็จะเติบโตในระยะยาวขึ้นเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดว่าออมวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้จะทำกำไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการทยอยสะสมนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ บางคนบอกว่าเงินเนี่ยบางทีก็เป็นเงินเฟ้อ ก็ไม่อยากเก็บเงินอย่างเดียว ก็อยากจะเก็บทองบ้างนะคะ ท่านก็เลยนำมาฝากกันนะ เอาไว้เป็นไอเดียนะคะ วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ ใครชื่นชอบคลิปวันนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์นะ หรือว่าแชร์คลิปนี้ออกไปได้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากติดตาม Than Money Trick เอาไว้ทั้ง Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube นะ แล้วก็กลุ่มปิดนะคะ ในกลุ่มปิดก็จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องออมเงินเก็บเงินลงทุนอะไรต่างๆนะคะ ก็ใครสนใจก็เข้ามาได้นะคะ ชื่อกลุ่มเพื่อนออมเงินและลงทุน by Than Money Trick เดี๋ยวท่านใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ คลิปนี้มาแค่นี้นะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ใครอยากดูทันทำคลิปอะไรอีกนะ พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อันไหนทำได้ อันไหนสรุปได้ ก็จะรีบทำมาให้กันนะ วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย